สวัสดียามบ่ายครับผม ก็วันนี้ก็พามาใส่ บ่วงหนูครับนาเกี่ยวข้าวใหม่ๆเลยครับผม นี่ครับ ก็ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม คนตีหนูก็เยอะนะนู่นรถเกี่ยวก็กำลังเกี่ยวอยู่ครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกัน ค่ำคืนนี้ครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เกี่ยวใหม่ๆเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะใส่อยู่ได้ประมาณ น่าจะดักได้ประมาณสามวันครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะ สามสี่วันแหละหนูไม่ไปไหนหรอกครับเพราะเป็นแปลงเดียวๆดักได้ครับ วนดักอยู่ตรงนี้ครับวันนี้ <laughs> เอาครับผม รถเกี่ยวทั้งหมดสามคันครับตรงนู้นอีกสองคันนะครับ เอาครับผมเดี๋ยวผมเริ่มทำการดักตรงนี้เลย แปลงนี้ก็ใส่ได้เยอะแล้วครับเนี่ย ไปครับสวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม ก็สรุปแล้วครับฝนตกกันเมื่อวานครับไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับ นี่ <laughs> เจ้าของนายนอนเฝ้าของอยู่เลย เกี่ยวไม่เสร็จครับผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับฝนตกนะครับ นี่ครับผมแต้มแรกมาแล้วครับผม นี่ แต้มแรกมาแล้วครับ น่าจะติดสองคันเบิ้ลหรือเปล่า นี่ <laughs> มาแล้ว <laughs> สองตัวติดเลยมั้งเนี่ย อ้าว คันนี้หลุดโดนอะไรกินไม่รู้ นี่ท่านผู้ชมครับ ใส่ปากรูเลยครับนั่นมีรูอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นี่ครับผมเรียบร้อยครับ ว่าหายไปไหนครับผมเรียบร้อยไปไง นี่ครับเล่นหนูใหญ่ครับผม นั่นครับผมว้าว สวยงามครับหนูพุกใหญ่ แจ๋วแจ๋วเอาครับเดี๋ยวขอจัดการตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนครับ นี่ผมก็ไม่ได้เก็บนะครับท่านผู้ชม ดักซ้ำไว้เลยครับ อ๋อติดนกครับท่านผู้ชมมาที่ถ่ายชมครับ <laughs> อ๋อ มันก็มีทางวิ่งอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมทางกลางๆนี่โดนครับหนึ่ง อ๋อคันนั้นไม่โดนครับนั้นชนนะครับแต่ไม่โดนนี่ คันนี้เรียบร้อยครับนี่ท่านผู้ชม เรียบร้อยสิครับ อือ เดี๋ยวลุ้นกัน ยังมีให้ลุ้นกันยาวๆครับ โดนนะครับท่านผู้ชมคันหน้าโดนครับ ป๊อดโดนที่ครับ โอ้โห นั่นโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับนี่ โดนหนูพุกครับว้าวสวยงามสวยงาม อืม ก็มีชนเรื่อยๆครับผม ผมก็ไม่ได้เก็บนะครับท่านผู้ชมดักไว้ต่อครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นเลยเพราะว่าเผื่อวันนี้ฝนตกนะครับ ก็ยังพอมีตัวอยู่นะครับหนู ยังพอได้ตัวอยู่ก็เลยใส่ไว้อีก เอาครับเดี๋ยวลุ้นกันอีกครับผมไปเรื่อยๆ อืมยังได้ตัวอยู่นะครับท่านผู้ชม โอ้เสียดายครับเมื่อวาน นี่ติดนะตัวไม่ใหญ่นะติดตายเลย เอาหมดครับเล็กใหญ่ เสียดายครับเมื่อวานใส่ไม่หมดโอ้โห ไม่งั้นแจ้วเลยเนี่ยท่านผู้ชม แถบนี้ชนดีอยู่ครับท่านผู้ชมชนชนไล่คันเลย สงสัยหนูใหญ่ครับ เนี่ยพันไม่รู้หนูอะไรนะท่านผู้ชม ป๊าดโดนอีกแล้วครับท่านผู้ชมเป็นไง นี่ครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว อืมเป็นไงครับโดนอีกแล้วนี่ ไม่ได้โม้นะครับนี่เรื่องจริงครับผม อืม ดูคันหน้าเพื่อโดนอีกท่านผู้ชม พอใส่ไว้ปากรูเลยเป็นไงนั่น ปากรูก็โดนนี่ครับนั่นเป็นไง เห็นไหมครับโอ้โหตัวนั้นหนูทั้งข้าว เอาครับเอาครับ นี่ท่านผู้ชมมีรอยวิ่งอีกครับเนี่ย รอยรอยวิ่งเป็นร่องเลยนะท่านผู้ชมเนี่ย ดูดีสังเกตดีๆครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตรงนี้แหละครับหนึ่งคัน นี่ได้อีกหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เบิ่งเอาเด้อนี่ พอมีฝีมืออยู่นะครับท่านผู้ชม สวยงาม ก็ได้ตัวเรื่อยๆครับได้ห่างๆนี่ครับแถบนี้ครับยังเกี่ยวไม่เสร็จนะครับเสียดายมากเลยท่านผู้ชม วันนี้ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะครับอากาศครึ้มๆนะครับผม เสียดายครับ มีคันล้มๆอยู่ครับลุ้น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  ลุ้นครับผม เอาสี่ ป๊าดโอ้โห ตัวเงินตัวทองครับผม <laughs> คุณวรนุชติดอยู่นี่ ป๊าดโถ อ๋อปล่อยไว้นี่ก่อน เดี๋ยวจัดการตรงนี้ก่อนครับผม นอนกลับเป็นแปลงเลย เป็นแปลงเลยนั่นเรียบร้อย หนึ่งแต้มครับนี่ โอ้หนูกระโปก <laughs> ฐานั้นชนครับไม่ติด อืมเดี๋ยวได้ลุ้นกันต่อครับผมไป ยาวๆครับงานนี้ ท่านผู้ชมครับสังเกตดีๆครับเนี่ยมีปองหนูเนี่ย โอ้นี่ก็ปองผมเลยใส่ไว้ครับ โอ้เป็นปองดีจังครับเช้านี้นี่ท่านผู้ชม ปองดีจัง แต่โดนแล้วหนึ่งครับนี่ นี่ครับ โดนแล้วหนึ่ง เป็นไงคันนี้โดนไหม คันนั้นไม่โดนครับ ท่านผู้ชมครับนี่วนกลับมาครับผม เจอครับอืม ใส่ชายชายครับผมได้ตัวนะครับ ตัวนี้ หนูพุกครับ พุกรุ่นๆครับไม่ใหญ่ สวยงามไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ ท่านผู้ชม เอาครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม ก็นี่ย้อนกลับมาครับเดี๋ยวก็ข้ามไปฝั่งนู้นต่อนะครับผม ฝั่งนู้นก็ใส่ไว้หลายอยู่นะ หลายสิบคันอยู่เหมือนกันครับท่านผู้ชม น่าจะพอได้ตัวอยู่ครับฝั่งนู้น นี่ข้างหน้ามีคันล้มมีตัวอยู่ไหมเอ่ยท่านผู้ชม ลุ้นครับมีตัวอยู่ไหมเอ่ย อ้าวอยู่ครับ อยู่อยู่นี่ ตัวสวยครับตัวดีครับตัวนี้ตัวแจ๋ว นี่ครับข้ามมาฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม ดักอยู่ฝั่งนู้นแล้วผมก็เลยข้ามฝั่งนี้ครับน้อยเดียวครับผมแปลงเล็กแปลงเดียวนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเนี่ย ยังเกี่ยวไม่หมดด้วยนะครับแปลงเนี้ย ฝนมันตกก็เลยต้อง พอแค่นี้มีตัวอยู่ไหมเอ่ย ดูดิ เฮ้ยมีครับนี่หนึ่งแต้มสวยงามครับผม เอาครับ ยังได้ลุ้นครับยังได้ลุ้นเอา ข้างหน้ามีพันยาอีกแล้วท่านผู้ชม นั่นเรียบร้อยครับโธ่ จะไปไหนเสียโธ่นี่ไง หนึ่งแต้มครับสวยงาม เออ มาอีกแล้วครับแต้มมาเรื่อยๆครับสวยงามอยู่ครับผม โอ้แนวนี้คิดว่าจะไม่ได้ตัวนะครับท่านผู้ชม ก็ยังได้อยู่ครับนี่ นี่ครับผม นี่ครับผม มีตัวติดอยู่ ยังม่านอยู่ครับผมอืม หนึ่งแต้ม โอ้ท่านผู้ชมครับก็ยังได้อยู่ครับนี่ โดนตัวอีกแล้วนี่ท่านผู้ชม ป๊าดนี่ครับโอ้โหได้หนึ่งครับผมนี่ คันนั้นเป็นไงคันนั้นชนครับไม่ติด อืมคันนู้นล่ะ คันนู้นไม่ชนครับอืมเดี๋ยวได้ลุ้นครับเดี๋ยวได้ลุ้น อืม เรียบร้อยอีกหนึ่งครับผมแต้มสวยๆ นอนแต้มสวยนะครับตัวนี้ ตัวนี้แต้มสวยนี่ เรียบร้อยครับหนึ่ง อ่าข้างหน้าเหลืออีกสิบกว่าคันครับท่านผู้ชมไม่รู้จะมีผลงานหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ตรงนี้ก็เป็นทางดีนะครับเนี่ยท่านผู้ชม ทางสวยครับ ร้อยครับนี่หนึ่งแต้ม จากอีกหนึ่งแต้มครับสวยๆครับผมนี่ สวยงามครับ ได้เรื่อยๆนะครับผม มีผลงานให้ชมตลอดครับผม ตรงนี้อีกห้าหกคันไม่รู้จะมีผลงานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอชมกันครับผม โอ้เอาครับสุดแนวตรงนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ ถึงสต็อปแล้วโอ้ต้องสรุปผลงานกันแล้วครับผม นี่ได้มาเพิ่มมาอีกหนึ่งครับแต้มสุดท้าย คันสุดท้ายสวยๆครับผม อืม เอาครับสรุปผลงานนี่ ตัวใหญ่ๆสวยๆแจ๋ว
อ่า
<laughs>
อ้าว
นี่ครับ
คนเหรอ
เดี๋ยวรอเกี่ยว
ไอ้เนี่ย
เสร็จแล้วก็ดักต่อครับผม
เข้าโทษว่านั้น บอกยังไม่ได้ยังไม่เสร็จเลย
อ่า เจ้าของนาก็มากันแต่เช้าครับผม
นี่ยังไม่ทำเลยโทรจะเอาค่าเช่าก็ต้องต้องต้องโอนไปให้
เจ้า อ๋อไม่มีโอนนะดิก็เพราะว่าอีนู้นมันหมดแล้ว
เขาทวงให้ทำไง
เอาครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม
ห้าหมื่น